อันนี้ดี ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ twelve VICTORY โซน Women Club ชั้น ห้า นะคะ มาดูนาฬิกากันดีกว่า อันนี้เป็น Esther Collection บอกเลยนะว่าไม่ธรรมดาเพราะว่า crystal เนี้ยมาจากออสเตรียส่งตรงมาเลย
อ่า
มี สอง สี ก็คือสายสเตนเลสเนี่ยมันเป็นสีขาวแล้วก็แบบสี pink gold
อ่า
ดูแบบแพงมากอะ
อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกคอลเลกชันหนึ่งเนี่ยก็คือ The Hola Collection นี้เนี่ยก็เหมือนคล้ายๆกันเลยประดับด้วย
crystal
crystal จากออสเตรียเหมือนกันนะครับ แล้วก็แปลงเป็นสายหนังแท้ ซึ่งก็หลบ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 นิดนึง
เออ
มีสีให้เลือกหลายสายซะด้วย
โอ้ สายให้เลือกหลายสี
ให้เลือกหลายสี
เอ
อ่า
อ
ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถมาซื้อกันได้ที่ ICONSIAM ชั้น ห้า นะครับ
หรือว่าซื้อได้ใน ONESIAM SuperApp ก็ได้
อ่า
เอ อ แล้วอย่าลืมอย่าลืมกด voucher ด้วยเขามีแบบส่วนลด แล้วก็ voucher ส่งฟรีอะไรอย่าง
ใช่สำหรับคนที่ดูอยู่ในแอปก็สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ถ้าตอนนี้เนี่ยใครกดซื้อใน ONESIAM SuperApp ราคาพิเศษมากอยู่แค่
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะเท่านั้น
อันนี้ดี
อันนี้ดี